เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friend เจ็ดแปดหนึ่งสองกันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่าหนีจากพ่อครัวสุดโหดกันนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ แต่ภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจนะฮะว่าพูดอะไรเพราะลืมแล้วนะ <laughs> โห ซึ่งหลังจากที่ผมนะฮะได้ทำการอ่าโพสต์ลงไปในชุมชนนะฮะว่าให้ทุกคนนะฮะโหวตกันนะฮะว่าจะให้เล่น map ไหนกันนะฮะผลโหวตนะฮะออกมานะฮะก็คือทุกคนอยากจะให้ผมเล่นนะฮะ Roblox map Obby กันนะฮะซะส่วนใหญ่มากกว่านะฮะส่วน Scary Horror นะฮะก็มีคนโหวตแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะส่วน Escape ก็ไม่ค่อยมีเลยเนาะหา Obby แล้วนะฮะแต่พอปรากฏว่าเหมือนผมหา Obby ไม่ค่อยเจอนะฮะ ก็รู้สึกว่าเหมือน map Obby นะฮะจะมีแต่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ Escape เนาะโอเคก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไป
เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลย
ไป easy นะฮะคือหาแล้วจริงๆนะแต่ว่าก็หาไม่เจอนะฮะก็เลยค่อยมี obby ไหนนะฮะที่อ่าค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะฮะรู้สึกแต่มีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลยก็เลยมาลุยใน map Escape ดีกว่านะฮะมันมีอะไรทำมันมีอะไรท้าทายเยอะด้วยเนาะโอเคมันมีเสียงเพลงเนี่ยเนาะก็ขอไม่เปิดกันแล้วกัน
เอ้ยฉันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหเฮ้ยมันมี reset ladder ด้วยนะฮะเหมือนต้องไปเอาบันไดมาแน่เลยนะทุกคนบันไดตามไปตามลูกศรไป
เฮ้ยฉันมาแล้ว นายมาที่นี่มาทำไม
ก็ฉันจะมาเอาตัวรอดจากที่นี่ยังไงล่ะชึบเรียบร้อยขึ้นบันไดไปเลยชึบชึบชึบอ่าเปิดท่อนะฮะ เปิดท่อนะฮะต่อมาชึบ well done คุณทำได้ดีมาก ต่อมาเราจะต้องมาทำการ escape ออกจากที่นี่กันนะ ให้กระโดดไปตรงนี้เพื่อเป็นการจุดจบสิ กระโดดกระโดดไปเลยโอเคแล้วก็กระโดดไปเลยนะโอ้ โอ้โหตกล่วงเลยนะฮะเดี๋ยวเราใหม่ฮะมาแล้วนะฮะ ต่อมาแล้วก็ทำการกระโดดมาเลยนะโอ้ กระโดดไม่ขึ้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ชึบมาละ กระโดดจึ๊บ จึ๊บ ชึบ กดโนโอเคชึบ อันนี้อันนี้โอเคชึบชึบชึบ ปึ๊บกระโดดตามมาเลยโอเคเรียบร้อย นั่นนายทำได้กระโดดนั้นมันง่ายใช่ไหมล่ะเฮ้อฉันบอกแล้ว และนายจะต้องไปกระโดดจากไอ้ตรงนี้ต่อนะอย่าลืมกระโดดด้วยล่ะตรงนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ก็ไม่น่าจะยากสำหรับนายฉันคิดว่าโอเค กระโดดเลยนะฮะ โอเคชึบ โอเค ต่อมาเอ้ยตรงนี้ชึบเรียบร้อย สไลด์ลงไปเลยอู้โอ้โดนเลเซอร์อ๋อเหมือนต้องหลบเลเซอร์ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ไปทำการหลบเลเซอร์กันนะฮะผมพร้อมหนึ่งสองสามลงไปเลยชึบโอ้ โอ้ลงดิ่งลงไปยาวๆเลยนะฮะเอ้ยเอ้ยอันนี้หลบตรงกลางตรงกลางโอเคเรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะผมวู้ ต่อมานะฮะ เราก็ต้องมาทำการเข้ามาในนี้ต่อเลยนะฮะผม โอ้ข้างหน้านั้นรู้สึกว่าจะมีอ่าลูกกลมๆด้วยเนาะโอ้ดูนั่นสินั่นช่างอันตรายซะเหลือเกินนะนายไม่เลวเลย แต่อย่าตกเลย ข้างล่างมีลาวาด้วยนะ โอเค แล้วก็ไปที่เราแล้วก็เดินดีๆนะฮะ ห้ามตกลาวาแน่เลยนะฮะ อันนี้ชึบ กระโดดจึ๊บ เดินเร็วๆเดินเร็วๆชึบโอเคจึ๊บอ่า กระโดดชึบโอเค ชึบ เรียบร้อยต่อมาเดิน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 กระโดดดึงโอเค เฮ้ยมีลูกอะไรด้วยมีมีลูกหินนะฮะกำลังกลิ้งมานะฮะ เราต้องไปนะฮะ โอ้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 โดดโดดโดดอืมเรียบร้อย รอสักครู่หนึ่งนะฮะอ่า จึบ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  เหมือนเราต้องเดินนะฮะรอให้มันไปก่อนโอเค รีบเดินไปเร็วข้างล่างสงสัยตรงโอ้มีลาวาด้วยนะฮะเนี่ยโอเคลบจึบ อ๋อมัน มันไปอย่างนี้นั่นเองนะครับผมโอเคจึบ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  เหมือนมันกลิ้งไปเรื่อยๆเลยนะฮะใช่นะฮะมันกลิ้งไปเรื่อยๆโอเครีบเดินเร็วจึบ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 เรียบร้อยผ่านมาได้แล้วนะฮะ ต่อมา เฮ้ยดูนั่นสินั่นมันพ่อครัวนี่อย่าให้เขาจับเราได้นะไปที่ปุ่มสีแดงแล้วทำการเปิดประตูต่อถัดไปโอเคไปเลยโอ้ยฉันเห็นนายนะว่านายจะไปไหนนะเอ้ยอย่ากดปุ่มโอ้มันกดปุ่มแล้วเราต้องรีบจัดมันต้องอย่าลองรีบจัดการมันให้เร็วที่สุดอย่าให้มันโอ้ฉันจับได้แล้วมันนี่หนีออกจากที่นี่ไม่ได้แน่นอน โอเคแล้วก็รีบนิดนึงนะฮะอ่า โอเคจึ๊บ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 เฮ้ยฉันเห็นนะ ไปไปเร็วไปเร็วทุกคนเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้โอเคเราก็ต้องทำการนะฮะรีบหนีรีบหนีฉันอย่างงั้นเหรอนายไม่มีสิทธิ์หนีฉันได้อย่างแน่นอนเอ้ยจึ๊บหนีเร็วเฮ้ยมันตามมาติดๆเฮ้ยโดดโอเคใช้การ spacebar ช่วยนะฮะตอนนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มันจะตามมาไหมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผมโอ้โอ้โอ้โห โอ้โหได้ speed boost นะฮะช่วยนะฮะตอนนี้จึ๊บโอ้โหเฮ้ยเอ้ยโอเค ลาวาลาวาเฮ้ยกระโดดโอเคชึบโอ้โหข้างล่างมีลาวาเต็มเลยนะฮะ อย่าตกจากที่นี่เป็นอันขาดนะฮะตอนนี้ถ้าตกเราก็เท่ากับตายแน่เลยใช่นะฮะโอ้โอ้โอ้
ฮะ อย่าตกจากนี่เป็นอันขาดนะฮะตอนนี้
นั่นไงผมว่าแล้ว หนึ่ง โอ้สองสามไป ชึบ ชึบเรียบร้อยกระโดดไปหยุดหยุดนะฮะอย่าหยุดอย่าหยุดถือโอเคกระโดดไปเลยชึบ ชึบรู้สึกเหมือนว่ามันจะห่างกันมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้โอเค กระโดดต่อไปเลยอันนี้ เออชึบเรียบร้อยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยสิชึบกระโดดให้ไวนะฮะตอนนี้ชึบกระโดดเลยชึบเรียบร้อยผ่านแล้วผ่านสักที มาเจ้าเบคอนนายจะพูดอะไรต่อ ไม่เลวเลยนะนายสามารถทำทำสำเร็จได้การวิ่งแบบนี้นี่ฉันนี่ยังทำไม่ได้เลยเท่านายเลยนะเนี่ย เอาต่อมาให้นายไปที่ elevator นะไปที่ลิฟต์โอเค ฮึบ ขึ้นไปเลยโอเค โอ้หวังว่าเราจะสามารถออกจากที่นี่ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าเล่นลิฟต์อย่างช้าเลยนะฮะเนี่ยโอเค ชึบถึงแล้วฮึบกระโดดไปเลยนะฮะไม่ต้องรอโอเค ต่อมาโอ้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ อันนี้เหมือนเราต้องทำการนะฮะวางชึบ เหมือนเราต้องต้องต่อท่อมานะฮะตอนนี้โอเคเราก็ใช้อันเดียวกันไปเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดินไปเดินกลับไปกลับมานั่นเองนะครับโอเค ชึบโอ้โอ้ แต่สุดท้ายก็ต้องเดินกลับเพราะว่าเราวางพลาดนะนั่นเองนะครับโอเค เดินมาวางใหม่วางใหม่จึ๊บโอ้โอ้ล่วงไปแล้ว โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ reset อ่ะแล้วไปเลยนะอ่ะโอเค โอเคมันนี้เราสูงด้วยนะอ่ะต่อมาเราต้องวางตรงนี้โอเคโอเคลงไปแล้วอ่ะต่อมาเราต้องตรงนี้ ชึบ กดปุ่มเลย เอ้ยประตูเปิดโอเคประตูเปิดแล้วเราก็ต้องกระโดดกลับไปที่ เรียบร้อย เอาใหม่โอเคโอ้จะอะไรใหม่นะคือโอเคอันนี้มาอยู่มาสองที่มาสองปั๊บ เอามา ใช้ไม้ต่อนะนะฮะตอนนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ใช้ไม้พาดลงไปดิโอเคเรียบร้อยจึ๊บจึ๊บลมลอย โอเคชึบ ขึ้นไปเลย โอ้นายทำได้ฉันรู้เลยว่านายนี่เก่งจริงๆต่อมาให้นายไปที่ stage ต่อไปนะแล้วก็อย่าโดนไอ้บล็อกสีแดงๆนี้ด้วยล่ะโอเค ไปดูกันเลยนะฮะทุกคนชึบ ชึบชึบเรียบร้อยผ่านมาได้แล้วนะฮะเฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นแป้งที่นวดนะฮะโอเค ชึบ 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 ชึบนะฮะโอเค โอเคเรียบร้อยผ่านมาได้แล้วนะฮะตอนนี้เฮ้ยโอ้ยโดนนะฮะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เราต้องห้ามโดนนั่นนะฮะ อันนี้สีแดงนี้นะฮะสงสัยถ้าเราโดนแล้วคงไหนคงจะตายแบบตะกี้แน่เลยโอเค อ่ารีบเดิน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 โอเคโอ้อืมเรียบร้อยโดนนะฮะ รอสักครู่หนึ่งอ่ามาแล้วนะฮะ เราก็ต้องไป โอเค ขึ้นไปเลยชึบ โอเค ชึบขึ้นไปเลยจึ๊บ อ่าไม่โดน อย่าให้โดนอย่าให้โดนชึบปุ๊บอืมสงสัยจะรีบไปนิดนึงนะฮะโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ จึ๊บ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  จึ๊บเล็งข้างบนไว้นะฮะจึ๊บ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 อยู่ตรงกลางๆไว้นะฮะ ชึบชึบ อ่ารอดนะฮะ ชึบชึบหยุดอ่า ต่อไปเดินไปเลยนะฮะโอเคผ่านแล้ว สุดยอดจริงๆต่อมานะฮะเราเหมือนเราต้องกระโดดไปตรงแผ่นนี้นะฮะห้ามตกไปโดนลาวาเลยเด็ดขาดนะฮะ ไอ้สีแดงๆเนี่ยตัวใส่เขาคงจะแทนลาวานั่นเองนะครับผมโอ้แล้วก็ร่วงไปแล้วทีหนึ่งนะฮะสุดยอดไปเลยเดี๋ยวโอ้ยเอาเอาเอาเราจะใช้ความสามารถนะตรงนี้ชึบชึบเลยชึบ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 โอเคเลยโอเคต่อมา เฮ้ยเหมือนเราต้องกระโดดลงนะฮะ ใช่เปล่า โอเค เรียบร้อยโอ้โห ยากกว่าเดิมอีก อ่า ชึบ เดินไปเลยชึบ อ่า เดินไปยาวๆเลยสิ โอเค ชึบไปเลยไปเลย อ่า ต่อมาเหมือนเราต้องห้ามโดนมีดแน่เลยนะฮะเนี่ยแล้วเราไปอย่างนี้ได้ปะโอ้ไม่ได้มันโดนนะฮะแขนเราโดนเหมือนเราต้องเล่นตาม เกมนะฮะที่เขาเล่นเราห้ามโกงไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย โอเค คลิป โอเคไปเลย จึ๊บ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 อ่า ไปต่อไปเลยนะฮะรีบนะฮะตอนนี้โอเค วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยจึ๊บโอเค เอาเจอนายอีกแล้วเหรอเบคอน โอ้นายกระโดดได้ดีมากเลย ต่อมาให้กระโดดไปตรงนี้นะน่าจะเป็นอ่ะที่นวดแป้งอะไรสักอย่างนะฮะที่นวดแป้งที่ที่ดีไข่นะฮะ โอเคเราก็กระโดดไปเลยนะ ชึบ กระโดดไปเลยโอ้รู้สึกว่าตรงนี้จะลื่นๆนะฮะนี่ โอเคชึบโอเค เฮ้ยกระโดดมาตรงนี้ได้นะฮะตอนโอ้เรียบร้อยผ่านไปได้อีกแล้วนะฮะเนี่ยโอ้ต้องกระโดดใหม่กระโดดต่อเลยนะชึบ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 กระโดดเลยนะที่ไข่นะมาที่นี่นะ กระโดดไปเลยเอ้ยโดดไม่ถึงต้องกระโดดมาใหม่นะฮะโอเค เออเหมือนเราไม่ต้องกระโดดมาใหม่แล้วนะฮะรู้สึกว่าเหมือนมันจะไอ้นี่ได้เลยนะฮะโอเค เราก็ไปต่อเลยนะฮะ จึ๊บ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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยนะฮะโอเค อะเจอผ่านแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะเราต้องสู้กับไอ้นั่นนะโอเค สู้เลยเหรอโอเคได้มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยฉันเห็นได้นะว่านายกำลังทำอะไรอยู่นะ เฮ้ยนายจะเอาอะไรมายิงฉันล่ะแต่ฉันวิ่งเร็วกว่านะ นายเห็นฉันไหมฉันคือหุ่นยนต์นะ ฉันคือบินบินดี้บอสนะฮะเรามาอยู่ในแบบบินดี้บอสนะฮะเราต้องเจอไอ้เจ้าบอสที่เป็นตัวแบบนี้นะฮะ จึ๊บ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 คลิกซ้ายรัวๆเหมือนจะไม่ตายเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตึ๊บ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 เฮ้ย เหมือนมันนิ่งเลยนะฮะตอนนี้เราก็จะใช้จังหวะนี้แหละเอ้ยตึ๊บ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 เหมือนเรื่องมันลดลงเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้โอเคตึ๊บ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 เฮ้ยเออเออตึ๊บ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 โอเค ขอให้มันตายเร็วๆนะฮะตอนนี้ชึบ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 โอเคมันใกล้แล้วนะฮะตอนนี้ชึบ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  อีกโอ้เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะโอ้โห เรียบร้อยโอเคนะฮะตอนนี้เราก็ผมก็เดินมาถึงไอ้ตรงรถนี้แล้วนะฮะโอเค เฮ้ยเหมือนมีอะไรแดงๆอยู่ในรถด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวบอกเขาเป็นคนขับให้กับเราอ๋อไม่ใช่เป็นที่จะเอ้าเอ้า ไปแล้ว ก็สงสัยคงจะแค่นี้นั่นเองนะครับเฮ้ยเหมือนผมได้ของอะไรบางอย่างด้วย โอเคนะฮะ อ่าอันนี้ผมก็คือถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคนี่เป็น speed มี jump นะฮะ อันนี้ jump speed speed รู้สึกจะไม่มีนะ เดี๋ยวผมไม่ได้เหยียบลองเหยียบดู speed ไม่ออกเลยทุกคน โอเคนะฮะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้แล้วบอกแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน